ว่าน้องท้องอะไรอย่างเงี้ยเรา นะเออ
คือจริงๆหนิงทราบเรื่องนี้จากพี่ย่านะคะจะทราบเรื่องนี้จากพี่ย่าแล้วก็ ทำงานอยู่ก็ยังไม่ยังยังไม่ได้เปิดตัวแต่ณิรินก็โทรจี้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 เข้ามาเขาเองเขาก็เห็นจากจาก จาก TikTok ซึ่งเพื่อนเขาเองเป็นคนส่งให้เขาดูอะไรเงี้ย ก็ มันก็เป็นเรื่องแย่เนาะสำหรับเรื่องอะไรอย่างนี้ที่เกิดขึ้นกับเด็กอะไรเงี้ยซึ่ง ประโยคแรกณิรินก็ตกใจว่าทำไมถึงมีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งหนิงเองบอกอุ้ยมันไม่ไม่ต้องตกใจเลยในในอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวที่หนิงว่าดาราเจอกันเยอะแล้วก่อนหน้านั้นน้องลียาก็เจอใช่ป่ะเขาก็ เขาก็เขาก็เขาก็ตกใจ แล้วเขาแต่ประโยคแรกที่เขาพูดบอกว่าแต่มันตลกดีแม่ คือในการเขียนอ่ะเป็นการเขียนภาษาไทยที่แบบค่อนข้างชัดเจนมากซึ่งณิรินเป็นคนเขียนภาษาไทยจะจะไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่เวลาบทสนทนาที่เขาใช้เวลาเขาแชทกับเพื่อนเขาหรือแม้กระทั่งกับเราเองอ่ะเขาจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือก็อธิบายให้เขาเข้าใจแหละแต่ว่าช่วงช่วงก่อนจะไปโรงเรียนเนี่ยมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวเนอะช่วงปิดเทอมช่วงก่อนจะโรงเรียนก็จะมีแบบว่ากังวลนิดหน่อยว่าว่าว่า จะเจออะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พอเนี่ยเปิดเทอมมาละหนึ่งอาทิตย์หนิงว่าโดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ
แล้วแล้วตัวพี่หนิงโกรธไหมครับกับ
โอ้ยโกรธสิโกรธเอ่อเรื่องอย่างนี้หนิงว่าใครเจอก็ก็โกรธอ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบโห คือเราเองเราเจอข่าว fake news แบบเดี๋ยวตายบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือมันก็เรื่องธรรมดาเนอะในวงการบันเทิงแต่ แต่นี่มันเป็น fake news ที่ที่กับเด็กอ่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่โอ้โห มัน sensitive มากพอสมควรเหมือนกัน คือ เราเข้าใจนะว่าเป็น fake news แต่ว่าเชื่อไหมว่าไปตามอ่านคอมเมนต์อ่ะบางคอมเมนต์อ่ะมีหลงเชื่อซึ่งแบบอันเนี้ยมันมันคือสุดแล้วอ่ะมัน ไม่รู้จะพูดยังไงสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ต้องสอนให้ลูกเรา รับมือกับมันแล้วก็แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงใช่มันไม่ใช่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องอยู่กับมันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เราจะไปแก้ไขยังไงจะไปบอกให้คนทำอย่าเลิกทำนะมัน
ตอน
มันไม่รู้จะไปสั่งใครอะค่ะ
ตอนนี้คือมีลียาโดนมีแอลลี่ลูกพี่อ่ำโดนแล้วก็มีณิริน
ค่ะ ตอนนี้รู้สึกสามสามคนเท่าที่หนิงทราบลียาแอลลี่แล้วก็น้องณิริน
คืออย่างแอลลี่ไปแจ้งความไว้แล้วพี่อ่ำกับคุณจอยพาไป
ค่ะ ค่ะจริงๆของหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วไปกับทางพี่เป๊กแล้วก็พี่ย่าเรียบร้อยแล้วค่ะก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจใช้เวลาในการจัดการละกันค่ะ
ตัวเรา ตำรวจว่าไงเขามีโอกาสจับตัวได้ไหมคนทำ
ก็คือในในในเรื่องตรงนี้ขออนุญาตว่าให้เป็นเรื่องของตำรวจไว้ก่อนละกันนะคะว่ายังไงค่ะอืม
แต่พี่หนิงรู้สึกเซ็งไหมบางคนมันอยากอยากไปเชื่อหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์อะไรเงี้ย
คือหัวอกคนเป็นแม่เวลาเรื่องเราเราก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกแย่แต่พอมันเป็นเรื่องลูกแล้วก็มีคนแบบ ไปคอมเมนต์เชื่อบ้างหรือไปแชร์ต่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แต่สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจะให้เราเสียใจจะให้เราโกรธยังไงจะให้เราตีโพยตีพายยังไงกับโลกโซเชียลที่มันเป็นออนไลน์แบบเนี้ย มันก็ทำไม่ได้หรอกมันทำได้ก็คือเราต้องสอนให้ลูกเราอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็แข็งแกร่งกับมันว่ารับมือกับมันว่าว่ายังไงในมุมของหนิงหนิงสอนลูกอีกมุมนึงเลยนะหนิงบอกลูกว่าหนิงทำให้มันเป็นเรื่องเบาๆหนิงไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับณิรินเลยหนิงบอกว่าจริงๆเนี่ยคนในวงการบันเทิงโดนเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแบบเล่นลามมาถึงเด็กแต่จำไว้นะบนโลกโซเชียลแบบเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าเราอ่ะต้องดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วก็ต่อจะให้เป็นคนดังหรือคนไม่ดังมันสามารถดังข้ามคืนได้กับเรื่องแย่ๆก็มีเนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องเป็นการที่เอาความโหดร้ายของโซเชียลมา turn เป็นการที่ว่าเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เขาตามเราหนิงก็จะพยายามสอนเขาในมุมนี้มากกว่า
แล้วแล้ว reaction น้องเขาเป็นไงบ้างครับตอนที่เราเห็นสภาพ
ถ้าตำรวจ สภาพจิตใจน้องเป็นยังไง
เขาก็บอกหนิงว่าเขาเพิ่งอายุจะสิบสามเองทำไมเจอจบเรื่องสองปีที่แล้วเรื่องนู้นมาเจอเรื่องนี้อีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กังวลตรงไปโรงเรียนเนี่ยแหละแต่พอพอผ่านการที่เขาไปโรงเรียนได้ประมาณเกือบสิบวันแล้วที่เปิดเทอมก็ไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็เพื่อนๆเขาที่อยู่ในในกวนที่สนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็พร้อมที่จะแบบที่จะดูแลความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเขาก็เลยก้าวผ่านมันได้ได้เร็วมากกับเรื่องครั้งนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าชื่นชมชื่นชมมากๆอย่างที่บอกแหละเวลาเรามีเรื่องร้ายๆอะไรเข้ามาเนี่ยเราต้องพยายามเทิร์นเรื่องร้ายๆให้มันดูเป็นเรื่องเบาสำหรับลูกเราแล้วก็สอนจากความเป็นจริงเพราะเขายังต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้เพราะตราบใดที่เขาเกิดมาเป็นลูกคนในวงการบันเทิงเนาะ เขาก็ต้องรับมือกับมันแล้วตัวเขาเองก็บอกเองว่าเขาก็อยากที่จะที่จะเป็นศิลปินเขาต้องต้องรับมือกับมันแล้วเขาต้องเจออะไรกับมันในข้างหน้าอีกเยอะก็ต้องสอนเขา
คือต้องมีภูมิคุ้มกันกับเรื่องนี้เยอะมากๆ
ซึ่งในมุมเราอ่ะเราเราเราก็ต้องพยายามทำให้มันเป็นเรื่องเบาไง
อืม
แล้วก็ใจแข็งที่จะสอนเขาจากความเป็นจริงแต่ถ้าถามหัวอกคนเป็นแม่จริงๆเนี่ยข้างในมันโอ้โหแบบมันมันแทบจะน้ำตาร่วงมันแทบจะร้องไห้หรือบางอารมณ์มันก็รู้สึกอยากจะกรี๊ดอยากจะไปตอบโต้คอมเมนต์บางคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว เราก็จะต้องไม่ทำอะไรก็คือต้องต้องใจเย็นให้มากที่สุดอะ
ถ้าตำรวจจับจับตัวคนทำได้เราอยากพูดอะไรกับเขาไหม
ถ้าตำรวจจับตัวคนทำได้เอางี้ว่าหนิงถามกลับไปดีกว่าว่าถ้าสมมติว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วคนมี ในครอบครัวโดนอย่างเงี้ยอยากให้หนิงทำอะไรดีกว่าอืม ก็รอขอให้แบบขอให้จับได้อะค่ะ
งั้นฝากบอกอะไรถึงคนที่แบบกำลังจะทำอะไรแบบนี้อยู่หรือแบบเหมือน
ที่จะทำอะไร
เขาอาจจะไปโดนกับคนอื่นอีกอะไรเงี้ยนี่
คือของอย่างนี้นะคะหนิงว่า ถ้าไม่โดนกับตัวคุณอ่าหนิงเนี่ยหนิงพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าจริงๆเรื่องราวเหล่านี้หนิงว่าทุกอย่างอ่ะมันมีมันมันผลของการกระทำมันมีแน่นอนอยู่แล้วแหละอย่าให้ให้ผลของการกระทำมันมันเกิดขึ้นแล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษแล้วถึงเวลาตอนนั้นน่ะ คำแค่คำว่าขอโทษมันไม่มันไม่มันมันมันสายไปแล้วอ่ะอืม
โอเคเนาะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ ตัวแทนหมู่บ้าน
เสียงน้องหลิน
ฮะ
เสียงน้องหลินไหมฮะน้องหลิน
ครับพี่หนิงถอยหลังนิดนึงครับโอเคอ่ะกล้องกล้องนี้นะหนึ่งสองโอเคครับ
พี่หนิง
พี่หนิงตรงนี้ครับ
แป๊บนึงนะ
โอเคนะ
พี่หนิงมันไม่ลิงขอแบบไม่ยิ้มทีหนึ่งไม่ยิ้มโอเค
เออ ขับซีเรียสเหรอ พี่หนิงพี่หนิงหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะ นะพี่หนิง
เออต้อง
ค่ะโอเค
ข่าวซีเรียสข่าวซีเรียสพี่หนิงค่ะกล้องนี้ใหม่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฮะ
พี่หนิงข่าวกล้องนี้ใหม่นะคะ
อ่ะพี่หนิงกล้องนี้ทีนะคะ
มองจิกพวก
พี่หนิงคะกล้องฝั่งนี้สวย
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
ทุกคนผ่านแอปให้